สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับเราร้านทรัพย์โสภณเจริญยนต์นะครับ วันนี้ก็ มานำเสนอสินค้าดีๆนะครับเป็นคูโบต้ามือสองนะครับแต่เกรด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเกรด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้นำเสนอที่ แซด ที หนึ่งห้าห้า พัทนะครับตัวระบบแรสตาร์ทนะครับตัวนี้เดิม นะครับเจ้าของเดิมใช้งานน้อยมากนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากของใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้นะครับ อ่าผมไม่ได้แผงสตาร์ทมาจากบ้านลูกค้านะครับเพราะว่าอ่า มีแต่ตัวเปล่ามาพร้อมไดสตาร์ทนะครับผมก็ มานำเสนอคลิปกันที่ว่าผม สายสายบวกสายลบให้นะครับแล้วก็ตัวแผงสตาร์ทไม่มีตัวนี้นะฮะแต่ผมเดินสายไว้ต่อตรงแล้วนะครับ ส่วนท่านใดจะเพิ่มเติมแผงสตาร์ทก็คุยกับเรานะครับราคานี้ ผมให้สายแบตบวกลบอย่างละหนึ่งเมตร ความยาวข้างละหนึ่งเมตรนะครับแต่แผงสตาร์ทไม่มีตัวนี้นะครับแต่ผมเดินสายไปแล้วนะครับสามารถต่อตรงได้เลยนะครับ ตัวนี้ นะครับขายกันไม่แพง นะครับ ลองเทียบราคาจากทุกที่ก่อนได้ที่ขายเครื่องมือสองนะครับอันนี้ไม่ว่ากันของค้าขายนะครับ ตัวนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แท้ไม่มีรอยถอดรอยซ่อมใดๆทั้งสิ้นซื้อจากเรารับประกันหกเดือนเต็มนะครับ หกเดือนเต็มนี่ผมชูสองนิ้วนะครับคลิปนี้นะครับ วันที่อ่ายี่สิบแปดนะครับผม มกราคมสองห้าหกแปดนะครับผมตัวนี้นะครับผมขายให้ราคาพิเศษนะครับท่านลองไปเทียบของใหม่ก่อนได้นะครับ ตัวนี้ผมขายที่ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับตัวนี้ส่งฟรีทั่วไทยราคานี้นะครับส่งฟรีทั่วไทยนะครับร้านเราอยู่จังหวัดฉะเชิงเทราจัดส่งได้ทั่วไทยนะครับมีมัดจำนะครับแค่ค่าเดินทางนะครับมัดจำค่าเดินทางเฉยๆนะครับคือมัดจำสินค้า นะครับ ไม่ให้ไม่ให้เกิดรอยขาดตกบกพร่องนะครับเวลาขนย้าย มัดจำแค่ สามพัน บาทที่เหลือเก็บที่หน้าบ้านท่านนะครับมัดจำแค่ สามพัน บาทพอตัวนี้ ครับแต่ท่านใดสงสัยอยากมาดูของจริงที่ร้านมาได้เลยผมลดค่าน้ำมันให้ทันที หนึ่งพัน บาทจากราคาเต็ม สี่เก้าห้า นะครับราคานี้ไม่มีแบตเตอรี่นะครับไม่มีแบตเตอรี่ มีตัวให้เครื่องให้มือหมุนให้สายบวกสายลบให้นะครับ มาเดี๋ยวฟังเสียงพร้อมกัน เร่งนะครับใช้ง่ายนะครับ นี่ครับผมต่อตรงไปแล้วนะฮะสตาร์สามารถสตาร์ทได้เลยนะครับ รุ่นถังเหล็กใหม่ล่าสุดเดี๋ยวเร่งให้ฟังครับ ระบบไฟหน้า Daylight นะครับ แล้วก็เป็นรุ่นถังเหล็กนะครับเป็นตัวปัจจุบันล่าสุดนะครับ เครื่องซื้อมาสำรองไฟดับในรีสอร์ทเฉยๆนะครับตัวนี้ นะครับไม่ได้ใช้งานอื่นหรือที่หนักกว่านี้เลยนะครับไฟดับถึงได้สตาร์ทนะครับ ที่ไม่ได้แผงสตาร์ทมาเพราะว่ามันอยู่ในตู้ เอ วี อาร์ นะครับตัวคุมแผงสตาร์ทมันอยู่ในนั้นตัวบิดกุญแจอยู่ในนั้นนะครับผมไม่ได้เอาชุดปั่นไฟเข้ามานะครับเพราะเขาไม่ขายขายแต่เครื่องมานะครับ อ่าศูนย์ เก้า แปด สาม หก สอง แปด สอง สาม แปดครับ ศูนย์ เก้า แปด สาม หก สอง แปด สอง สาม แปดนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แท้ ซื้อจากเราไปรับประกันหกเดือนเต็ม แบตเตอรี่ไม่ให้นะครับของผม นะครับ ครับทรัพย์โสพลอยู่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับวันนี้ลาไปกับคลิป แซด ที หนึ่งห้าห้า พัทตัวถังเหล็กนะครับ เครื่อง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แท้นะครับจากเราทรัพย์โสพลเจริญยนต์นะครับ มีเครื่องเดียวครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับสวัสดีครับขอให้ร่ำรวยโชคดีวันตรุษจีนครับสวัสดีครับ